ยาดมมินยาดมมินหอมเย็นชื่นใจยาดมมินยาดมมินกลิ่นจากสมุนไพรยาดมมินยาดมมิน ยาดมมิน
ในทุกวันที่ผมกับพี่บอมตื่นนอนเนี่ย ไอเทมฮิตที่พวกผมขาดไม่ได้ ช่วยเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความสดชื่น
ดูทันกันไหมว่าต้าพูดถึงอะไร
อะไร มาดูกันว่าวันนี้เราสองคนมี mission อะไรที่ต้องทำให้สำเร็จ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่บอม ตื่นยังเนี่ย
ตื่นแล้วว่าไง
อ้าว ลืมไหมเนี่ย วันนี้เรามีนัดกันนะ ที่เราจะไปซื้อของให้แม่ผมมาจำได้ป่ะเนี่ย หึ
ได้เลย ถ้างั้นก็ รีบแต่งตัวแล้วก็ไปเจอกันที่นัดนะ
โอเค ได้จัดไปเจอกัน
ภารกิจเพื่อแม่ของต้า สายมูอย่างผมต้องเตรียมความพร้อม
เฮ้ยวันนี้วันจันทร์
เลือกสีที่ใช่ในวันพิเศษแบบนี้
อ่าวันจันทร์สีน้ำตาลไม่กาลกินีถือว่าผ่าน
ภารกิจอยู่แค่เอื้อม
อัพโซเชียลหน่อย โอเค
บอมมุสายมู นี่สงสัย เลือกสีเสื้อมงคลประจำวันแน่ๆเลย ท่านไหนบอกรีบไง ยังอัพรูปอะไรอยู่เลย สีน้ำตาลสีน้ำตาลงั้นเราต้องสีนี้เลย
มา วันนี้มีอะไรกินเนี่ย
ก็สลัดของโปรดบอมไงแล้ว
โอ้โหขอบคุณมากนะครับน่ากินสุดๆ
วันนี้รู้สึกแต่งตัวหล่อผิดปกติจะไปไหนเนี่ย
วันนี้โมมีนัดกับต้าว่าจะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้แม่หน่อยครับ
อืมกินเยอะๆกินเยอะๆกินเร็วๆ
อืม อืม
เอ้าอะไรเป็นอะไรทำไมลูกติดคอเหรอ
บอมลืมมาเดมคู่ใจ
อืมลูกคนนี้นี่นะจริงๆเลย
วันจันทร์ต้อง เหลือง สีมงคล ไหนบอกว่าจะมาถึงเร็ว ยังไม่มาอีก
พี่บอม มานานยังเนี่ย
นานแล้วอ่ะนานพอสมควรเลยนานมาก
จริงไหมเนี่ย
อ๋อ
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่เริ่มปวดขาแล้วอ่ะอากาศก็ร้อนจะเป็นลมไหมเนี่ย
เป็นลมอะไรเมื่อกี้เพิ่งเห็นวิ่งเข้ามาเมื่อกี้
เออเออเออ
งั้นไปช้อปปิ้งไหมล่ะ
ก็ต้องช้อปปิ้งดิ
ปวดขาปวดขาปวดขา
นี่ ร้อนนะเนี่ย
เดี๋ยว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  ขอ เติมอะไรให้มันสดชื่นหน่อยแป๊บเดียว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 
อะไรเนี่ย เฮ้ย สีเหมือนกันเลย
ชัวร์
ใจตรงกันนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นต้องดึง
ดึง
ดัน
ดัน
ดม
ดม
ยาดมมินยาดมมินหอมเย็นชื่นใจยาดมมินยาดม
สดชื่นมาก ช่วยให้สดชื่นสมองโล่งขนาดเนี้ยรู้แล้วซื้ออะไรให้แม่ดี
กลิ่นจากสมุนไพรยาดมมินยาดมมินช่วยบรรเทา
พร้อมลุยกันต่อแล้วหรือยัง
พร้อมครับ
อาการคัดจมูกเนื่องจาก
ไปเลยไหม
Let's go
หวัดด้วยกลิ่นหอมชื่นใจยาดมมิน
ไป โอ้ย
โอ้ย
ยาดมมินสไลด์ขึ้นลงด้วยมือเดียวยาได้จากกลิ่น
เคยเห็นแต่ขายแยก ไม่เคยเห็นเป็นเซตแบบนี้เลย
สวยเนาะมีหลายสีมาก
อุ้ย
ว่าไง
เออ
ซื้อยาดมเหรอ
คือครับ
หน้าตาดี เหมาะกับมิ้น target ชัดๆ กล่องเดียวเหรอหนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สอง
สองบวกสองเป็น
สี่
สี่กล่องนะ
ครับผม
เดี๋ยวใส่ถุงให้
สี่ก็สี่เนาะ <laughs> สี่ไปเลย
สีเลยจะได้คุ้ม
ได้ของให้แม่แล้วเรารีบกลับไปบ้านไปเตรียมเซอร์ไพรส์แม่กันดีกว่า
ๆดีเลยงั้นรีบเลย เอ้
เร็วเลยเร็วเลย
ยมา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 บันนี่
รีบจัดเลย
จะช่วยไม่ช่วยฮะ
โอ้
อุ้ย
โหพ่นน้ำลายใส่เลยเหรอ
ถ้าไม่ช่วยอะไรก็อยู่ตรงนี้นะมาบันนี่มา ห้ามไปไหนนะได้ทำอะไรเซอร์ไพรส์คนที่เรารัก และเลือกไอเทมชื่นใจให้เขาในวันสำคัญแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไงแต่ ผมโคตรมีความสุขเลย ขอบคุณแม่หน่อยที่ ทำให้ผมเกิดมาเป็นชาวาในวันนี้ ดำเนินการต่อได้
ฮัลโหลมา เริ่มแผนสองได้เลย
อุ้ยทำอะไรกันเนี่ยทำไมต้องปิดตาแม่ด้วย เอ๊ะเล่นอะไรกัน จะแกล้งอะไรแม่เนี่ย
แม่ เปิดตา
ว้า
Happy birthday to you. Hey, hey, Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
To you.
you. เย้เป่าเป่าเป่า
สุขสันต์วันเกิดนะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคแม่อันนี้นะเป็นของขวัญวันเกิดปีนี้ แล้วก็อันนี้ สีเหลืองลองใช้ดูก่อน
สีสวยสดใสนะลูก
อืมแล้วหอมมาก ชอบแน่นอน
ขอบคุณมากนะลูกนะ ก็วันเกิดแม่ปีนี้แม่ขออวยพรให้ต้ามีสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ แล้วก็เลิกดื้อกับแม่สักทีนะลูก
โอ้แม่พูดถูกใจผมมากเลยค่ะ เฮ้ยโอเคมาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่าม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 าถ่าย
มาถ่ายรูปครอบครัวกันหน่อย นี่นี่นี่
Mission วันนี้สำเร็จ ใจฟูมาก
เฮ้ยเดี๋ยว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  ขอไปเอาบันนี่มาถ่ายด้วยก่อน
รีบเลย
โอเค
รีบเลย
บันนี่มาถ่ายรูปกัน เฮ้ย
อะไร
แม่บันนี่หาย
ฮะ
หัวจะปวดทำไงดีล่ะทีเนี้ย ขอกำลังใจจากทุกคนช่วยผมตามหาบันนี่เจอในตอนต่อไปด้วยนะ
ให้นักสืบโซเชียลช่วยหาไหม
ขอให้บันนี่ไม่เป็นไรเถอะ
เราลองไปมูกันไหม ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะแล้วถ้าบันนี่ปลอดภัย เจ้าของจะรำถวายครับ
อะ